ดีใจจังเลยนะคะ
ไม่เอารถ
เสียแต่น้ำเนี่ย เสีย น้ำแบบไม่ให้น้อง
เอารถจอดไหนคะ
เดี๋ยวรถน้ำเลย
เดี๋ยวมาพี่ก็ได้
ตกนะ
พอดีลงตรงโน้น
จอดนี้ก็ได้
จอดนี้เลยลงจอดนี่
หน้าแดงเลยร้อน
เดี๋ยวจ่าย
ตากแดด
ค่าข้าวเกรียบก่อน เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมเดี๋ยวจะใช้หมด
เออเดี๋ยวใช้หมด เดี๋ยวใช้หมด
มารับทรัพย์อีกแล้ว
มามาถึงก็มารับทรัพย์เลย
เออหน้าแดงเลย
เจี๊ยเจี๊ย
เอารับทรัพย์อ่าของเอ่อแม่แม่นั่นแหละ
แม่น้ำเย็น
น้ำเย็น
ดี๋วรถเดี๋ยวมา อันนี้เป็นค่า ข้าวเกรียบที่ลุงช่างเหมาสามพวง
ตอนนี้มือก็ยกได้แล้วนะคะ
จ้าโอ้ยดีใจมากเลย ยกได้แล้ว
ช่างเหมาข้าวเกรียบตรงนู้นคือกินได้เลยนะ
ก็ขอให้ท่านปู่ปกปักรักษาแม่นกนะคะ
ลุงช่างเหมาหมดแล้วสามพวงนะฮะ
ขอบคุณค่ะลุง
ถ้าขาดเหลือเท่าไหร่ก็เอาข้างนอก
เอาขอบคุณค่ะน่ารักมากเลย โอ้วันนี้แม่ใส่ชุดสีส้ม
เอาก็ไม่รู้
สวยมาก
สีส้มอุดมสมบูรณ์
กับสีแดง คู่กันกับวันอาทิตย์
เป็นไงลุงร้อนไหม
ครับ
มากอดหน่อยสิเขาอยากมีคนสั่งให้มากอดเยอะแยะไปหมดขอกอดหน่อย
เขาฝากนะ
กอดหน่อยกอดหน่อย
กอดนี้เป็นของแม่ติ๋วเยอรมันนะคะ
ครับ แข็งแรงแข็งแรงครับครับ
รักเหมือนเดิม อันนี้ของป้าอ้วน
ครับ
ของป้าอ้วน
ครับ
ป้าหมวย
ครับ
กอดสามนี่ของใคร
เขาฝากมากอด
อืม
เขาฝากมากอดคนเดียวป้าแตนไม่ออก
เขาฝากมาไม่ยิน
เขาฝากมา
เออ
ก็ได้กอดคนเดียวตัวเนาะ
อืมเขามาไม่ได้
เขามาไม่ได้
เอา
เขาก็ฝากกอด
ตักน้ำแข็งด้วยใส่แก้ว เอามาให้แม่
น้ำแข็งไม่กินแค่นี้พอลูกน้ำแข็งอากาศข้างในมันร้อนไม่
น้ำมันเย็นไวมันร้อนไวนะครับ
ไม่เป็นไร
ตั้งไว้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายเย็นแล้ว
ไม่เป็นไรน้ำแข็งกินไปทำลายข้างใน
สวัสดีครับ
ให้ค่าขนมแม่แล้วแม่นะลุงนะ
ขอบคุณมากนะคะอุดหนุน
ครับ
จะมาให้ทุกคนช่วยเนี่ยจะเปิดเพจขายของเนี่ย
เราต้องพึ่งเสือแล้วบอกตั้งนานแล้วตั้งแต่ไปครั้งก่อนแล้ว
ไม่วันนั้นยังไม่ได้วัน
ยังไม่ทำอีกเหรอ
ยัง
ไร้สาระไปวันๆนะเสือ
นี่ไงแม่
แม่นกพึ่งเสือแล้วงานนี้
อ่าพี่เสือพี่เสือ
อ่ารับปากแล้วนะ รับปากแล้วนะ
นกพึ่งเสือ
นกนกพึ่งเสือแล้ว
นกพึ่งเสือแล้วนะ
นกขี่หลังเสือเหรอ
นกแก้วก็ต้องสั่งเสือ เสือก็ต้องไป
กินก๋วยเตี๋ยวกิน
พญายินซีนะคะเนี่ยไม่ใช่
เออพญาเออพญาอินทรี
ตอนนี้
สั่งแล้วนะ
มีข้าวมีก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวมีข้าวมีก๋วยเตี๋ยวจะกิน
มีข้าวมีก๋วยเตี๋ยวค่ะ มีข้าวสั่งเลยค่ะ
สั่งเลย
กินความร้อนก็เอาอะไรก๋วยเตี๋ยว
แข็งใสนะทีมงาน
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะ น้ำซุปสูตรพัทยา
รู้เห็นอยู่วันนั้น
ดูอยู่ใช่ไหม
สูตร
อ่า
รู้อยู่ค่ะรู้หมด
แม่รู้ทุกอย่าง
<laughs> รู้ทุกอย่าง
เพราะแม่ดูทุกคน
ดูทุกคน
ดูทุกคน
เอ
ใครทำอะไรรู้หมด
อ เหรอ ปิ้
แม่รู้ไหม
ขนาดไม่ทำงานก็ยังรู้เลย
ว
แล้วแม่รู้ว่าหนูทำอะไรแม่แม่รู้ไหม
เหรอ
เออ
รู้ไหมหนูทำอะไร
หนูตัวหนูถามว่าหนูทำอะไรแค่นั้น ดูอยู่
คิดชื่อออกมาหน่อย
เมื่อวานแป้งหมดกระป๋องมา
ทำอะไรครับแป้งอะไรปกระป๋อง
เนี่ย
ก็ทาหน้าขึ้นไลน์เมื่อวาน
แอนอะ ขาหน้าขึ้นไลท์
เห็นไหมแม่ดูหมดจริง
โอ้โหลูกกระตา ดีแม่แป้งกลางงูเนาะป้องกับแป้งกระป๋องเขียวใช่ไหม
ใช่ค่ะแป้งตางูอย่างนี้แม่
แม่แม่แม่นุเอาอะไรคะเอาเอาไม่เอาผัด
นี่ เอาอะไรลูกเชน
เอาอะไรคะ บอกเลย
บอกเลย จะเอาก๋วยเตี๋ยวหรือเอา
ๆเตี๋ยวหรือ
เตี๋ยว
ข้าว
ข้าว
มาแล้วเอฟ
หรือว่าเป็นข้าว
ซีดู นะ
ผัดกะเพรา
นี่มีข้าว
ยูทูบเรานะดีใจมากเลยนะเอ้า
ก๋วยเตี๋ยว
มาแต่ไซส์นี่เนี่ย
เอ้ย
ก๋วยเตี๋ยวได้ยินไหม
ได้ไหม
มีผัดกะเพราไข่ดาวค่ะ
ย่าชี้ก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรนะคะ
ขอบคุณสับไข่ดาวค่ะ
เอาวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้น
เอาอร่อยที่สุดนะ
แม่นก
อร่อยที่สุด
เอาให้เอาเอาให้นัวที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่ง
เอาฟังน้ำใส
นะ
เดี๋ยวหายใจก่อนตอนนี้กำลังหายใจ
ป้าแต่บ้านจ๋า
มีไหมก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
มี
อร่อยก็ต้องบอกว่า
วุ้นเส้นเด้อ
อร่อย ไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อย
เตรียมหมูครับ
ตรงกลางนี้ก็มีที่นั่งได้นะแม่
ทำไวนั่น
จ้ะ
ต้องกอดด้วยเนาะ
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะตัวเล็กนะคะ
ดีใจด้วย
ขอโทษ
ทุกอย่าง
ตัวเล็กตัวเล็ก เออ
มันจะไปหน้าหรือ
นั่งสบาย
จริงไหม
เหรอ
โอ
ไม่รู้จะพูดคำไหนอ่ะดีใจต้องมา
้
เนาะ
ทั้งที่อยู่แต่บนห้องไม่เคยลงข้างล่างเลยนะ
จ้ะ
ถ้าถ้ามันตากแดดก็จอดฝั่งนู้นก็ได้นะครับมันจะ
อืม
น่าเอาแตงโมไปผ่าแล้วก็แช่ตู้ให้ลุงไปเย็น
ร่ม ตรงท้ายซิตี้อ่ะ พอร่มร่มมันจะมาอยู่
โอ้มีแตงโมมาฝากด้วยลูกใหญ่
ตรงนั้นมันจะแดดแดดอ่อนเลยได้ดี
โอ้
บอกแล้วก็
นี่ครับตรงท้าย
แตงโมใหญ่เลย
รถไฟฟ้านะครับจอดได้
เนี่ยไปผ่าแล้ว
มันจะได้อยู่ในร่ม
นี่แหละน้องน้องมนต์ก็ชอบกินแตงโม
ไปผ่าแล้วก็เอาแช่เย็น
อ่าเดี๋ยวให้ย่าชี้เอาไป
นี่ไงเอาใส่ตู้แช่เราไว้ก่อนเดี๋ยวก็ปาดกินเย็นๆไม่นานก็เอามากิน ต้องเป็นหน้าที่เสือแล้ว
เสือ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปมะนาวเหรอไปวัดมะนาวเหรอ
ไม่มีมือว่างเลย ครับ
เสือไม่มี
พรุ่งนี้ผมว่ายังยังอยู่นี่อยู่ครับ
อ๋อแต่วันนั้น
ผมจะว่าจะไปแต่เช้าวันที่สามสิบสักตีสี่ตีห้าได้เดินทาง
เอา วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบเก้า
วันนี้ยี่สิบแปดครับวันนี้
ยี่สิบ ยี่สิบแปด
ยี่แปด
อ๋อเราคิดว่าวันที่เก้าเนี่ย
จ้า
ไม่ใช่ครับ
เออ แล้วก็น้ำใสด้วยเพื่อนบอกนะ
มามา
อ่า เพื่อนอ่าเอาวุ้นเส้นนะน้ำใสไม่ต้องเอาน้ำตก
พระป่าวัด คำบุพาเป็นงานประจำปีของวัดมะนาว
นี่ด้วยนะ
งานงานรำลึก
ไม่ใส่อันนั้นนะเข้าใจไหม
ถึงบุรพาจารย์พระครูน้อยหลวงปู่หลวงปู่คำน้อย
นี่ลูก
สรีระสังขาร
ไม่ไม่ใส่เลือด
หลวงปู่ก็ยังอยู่ที่หอ
สามสิบนะก็ประมาณตีสี่
ที่โรงแก้ว
เออนั่นแหละ
ตีห้า นะคะเราแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะ
ที่วัดบ้านมะนาวแล้วครับ ปัจจุบันก็อยู่นั่น ผมขึ้นไปกราบปีที่แล้วก็ทำกฐินไปก็ไปกราบท่าน อยู่ข้างพระธาตุนั่นแหละ
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ
เห็นลงอยู่
ครับหลวงปู่คำเมา
โอ้คิดว่าหิว หิวข้าวจะกินข้าวอิ่มแล้ว
ฮะ
ยัง
เห็นแม่นกมาก็อิ่มแล้ว
อิ่มเลย
อิ่มเลยบอกโอ้โห
ทำไมถึงอิ่ม
อิ่มเร็ว
อ้าวอิ่มอกอิ่มใจ
รบกวนความหิวหรือเปล่า เอาเก็บใส่ตู้เลยลูก
เออ
ดีกว่าจะได้เย็นๆจะได้อร่อย
เย็นเย็นๆอร่อย
ใส่ทั้งลูกนั่นแหละเวลาเย็นปอก ไปกินข้าวก่อนป้าคำสาวป้าคำสาวกินข้าวก่อน
ไอ พี่เอาอะไรนะก๋วยเตี๋ยวหรือข้าว
ไม่หิวแล้ว
ขอเป็นข้าวผัดกะเพราดีกว่าไข่ดาว
ขอเป็นข้าวดีกว่า เพราะว่าอากาศร้อนๆถ้ากินก๋วยเตี๋ยวมันละลายแน่เลย
เออ
ข้าวผัดหรือกะเพรา
แต่ว่าเอาเอาก๋วยเตี๋ยวชามเดียวนะคะ
กะเพรา
กะเพราทุกคนเนาะ
เออแล้วนี่ก็
ไป
กะเพราหมูสับ
เดี๋ยว
กะเพราหมูสับเพิ่ม
ก็กะกะเพราหมูสับปีกเป็นเป็นกี่จานคะสอง
สอง
สองจานไข่ดาวด้วย
สาม
สามจาน
กะเพราสาม
กะเพราสามก๋วยเตี๋ยวคนหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้น
ละลายแน่นี่วันนี้ยังอ่อนนั่นเนี่ยเย็น
อ่า คนจะทำนะ
สามจานนะของป้าที่บ้าน
เดี๋ยวกินข้าวยังลูก
กินแล้วครับแต่มันกินได้ไม่เยอะมัน อยู่แต่น้ำ
เยอะจะได้โตเร็วๆ
ก็ทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ตอนนี้ทางแม่ครัวนะ
เอารถมีเยอะแยะอยู่หลายคนอยู่
เออน้ำโซดา
รถค่อยก็มีไงไปซื้อนี่จะเอารถไปให้ อ่ารถไฟพาไปก็ได้หรือที่พาไปก็ได้ นี่บันม่วงเลยนี่ตลาดสดบันม่วง
อืม
แก๊ปแก๊ปรถปิด
มานั่งนี่มานั่งด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวให้เสือมาเปิดช่องให้มา เนี่ยเอาเอาเพจแม่ก็แล้วกัน ครีมยังไม่ได้ใส่เอาหมูแกะ ต้องแกะ
ไลฟ์ขายของ
ขายพวกข้าวพวกอะไรด้วย
ตรงร้าน
ก็
แม่จะนั่งได้นะเปิดแอร์ไว้
คลิปนี้ก็
ไม่เป็นไร
จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ขอบคุณ